ทางภาคใต้เนี่ยคุณเขามีคลัสเตอร์ใหม่ที่ศูนย์มัสกัตจังหวัดยะลาคุณนะครับตอนนี้พบว่ามีการระบาดไปมากกว่า190 รายและที่สำคัญคุณระบาดไปลามไปแล้วเนี่ย12 จังหวัดทางภาคใต้และที่สำคัญกว่านั้นพบว่าเป็นเชื้อจากแอฟริกานะครับยะลาเนี่ยเขาพบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยจำนวน59 รายนะครับทะลุยอดสะสมเนี่ย800 รายศูนย์มัสกัตเนี่ยเขาบอกวิกฤตหนักหลังพบผู้ป่วยเนี่ยระบาดรวมแล้วมากกว่า190 รายกระจายใน 12 จังหวัดทางภาคใต้สิ่งที่ผมตกใจเนี่ยคือมันสายพันธุ์แอฟริกาแต่ถ้าคุณมองจากแผนที่ดีๆเนี่ยยะลามันอยู่ติดกับนราธิวาสเลยซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้สายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยมันระบาดที่ตากใบอยู่แล้วในนราธิวาสและตอนนี้มันก็ลามมาถึงจังหวัดยะลาแล้วก็ระบาดไปทั่วแล้วคุณนะฮะไอ้จังหวัดที่ว่า 12 จังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้าง 1 ก็คือยะลา 2 ปัตตานี 3 นราธิวาส 4 สงขลา 5 สตูลนะ 6 พัทลุง 7 ตรัง 8 กระบี่นะสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชรวมแล้วเนี่ย190 รายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกันเจ้าเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยคุณหมอเนี่ยเคยบอกไว้ว่ามันเป็นระดับเจ้าพ่อเพราะว่าอะไรไอ้เจ้าแอฟริกาเนี่ยเขาบอกมันจะรุนแรงแล้วคุณเนี่ยไปตรวจเชื้อโดยการ swab จมูกเนี่ยมันอาจจะไม่เจอล่าสุดเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยที่มีน้อง3คนจากศูนย์มัสกัตเนี่ยเดินทางเข้าภูเก็ตเนี่ยแล้วทางภูเก็ตเขาได้ตรวจหาเชื้อคุณสรุปก็คือผลเป็นบวกเนี่ยแล้วก็มีความเสี่ยงสูงเนี่ยผู้มีความเสี่ยงสูงอีก1ครอบครัวประมาณสัก7คนแล้วก็มีคนที่นั่งรถตู้โดยสารหรือ2แถวมากับน้องอีกเกือบ20คนที่มีความเสี่ยงแต่ไอ้3น้อง3คนเนี่ยที่ผลเป็นบวกเนี่ยทางภูเก็ตเนี่ยเขาส่งเชื้อเนี่ยมาตรวจที่กรุงเทพเรียบร้อย ส่งเชื้อมาตรวจที่กรุงเทพนะเพื่อหาสารพันธุกรรมว่ามันเป็นของสายพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะฮะล่าสุดเนี่ย ภูเก็ตฮอตนิวเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยว่าคลัสเตอร์ที่มาจากโรงเรียนประจำที่จังหวัดยะลาเนี่ยที่มาที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะเราตรวจพบว่าเป็นสายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกาทางจังหวัดอื่นได้ตรวจบ้างหรือยังนะซึ่งตอนนี้กระจายไปหลายจังหวัดทางภาคใต้แล้ว รวมทั้งจังหวัดพังงาเพื่อนบ้านเราก็โดน อันนี้คือข่าวมาจากภูเก็ตฮอตนิวผมไม่ได้พูดให้คุณตกใจผมไม่ได้พูดให้คุณกลัวนะแต่ผมก็พยายามนำเสนอในเรื่องราวที่มันเป็นความจริงแล้วก็ real ๆให้คุณรับรู้รับทราบเพื่ออะไรอ่ะสิทธิพื้นฐานของคุณนะครับคุณจะได้รับฟังข่าวที่มันจริงแล้วก็ real แล้วก็จะได้มีสิทธิ์ในการปกป้องและป้องกันตนเองและครอบครัวยังไงก็ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองให้ดีๆนะครับขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัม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 พะรำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว